ครับวันนี้วันที่ 1 มิถุนายนนะครับ1 มีนาคมนะครับ 2565 นะครับ อันนี้ก็สั่งซื้อสินค้า เป็นแว่นตานะครับ1แถม1แต่ทำไมมันเบาๆวะ นะเราต้อง แกะก่อนนะครับต้องแกะก่อนเป็นทำเป็น สัญลักษณ์ แกะเป็นหลักฐานนะครับ ว่า ข้างในมันมีจริงหรือไม่อันนี้ก็คือ ไม่ได้ทำอะไรนะครับไม่ได้แตะต้องอะไรนะครับทุกอย่างปกตินะครับ เราจะแกะ ดูก่อนนะครับ299 บาทนะครับจาก บริษัท ส่งมาจากนครปฐมนะครับ แกะนะครับ ครับ ไม่มีทรงไม่มีซองอะไรให้เลย มาแบบนี้เลย <laughs> เอ๊ น่าจะมีทรงมีซองอะไรให้บ้างนะครับ ครับ โอ้ โคตรกองแกงเลยอะ ดูไอ้นี่ครับ นะ มีไอ้ที่ พลาสติกที่มันอันนี้ด้วยนะ แล้วน่าจะทิ่ม อันนี้น่าดูเลย ทิ่มไอ้เขาเรียกอะไรนะทิ่มไอ้ขอบจมูกอ่ะ อันนี้ไม่มีนะครับอันนี้ไม่มี มีเหมือนกันนะครับเนี่ยเป็นรอยต่อของพลาสติกนะครับเนี่ยฮะรอยต่อของพลาสติก โอ้ นี่สำเพ็งน่าจะมีขาย39 บาทนะครับ มันบอกว่าตัดแสง ไม่เห็นมันตัดตรงไหนเลยวะ แว่นตาตัดแสง ไอตอนโฆษณาแม่งบอก เอาอะไรมาแปะตรงนี้แสงมันก็สว่าง ให้โกหกนี่หว่า ไม่เห็นมีรูรับแสงอะไรเลย โอ้ ไม่เห็นจะมีรูรับแสงอะไรเลยมีแต่เลนส์เฉยๆ ก็แว่นตามืดๆ อันละ 39 บาททั่วๆไปนี่เองนะครับ ในโฆษณานี่ โอ้โห มีจุดรับแสงด้วย โฆษณาใน YouTube นะครับ เอ้ย ใน Facebook นะครับ มีจุดรับแสงด้วย เดี๋ยวฮะ เดี๋ยวจะส่งคลิปนี้ไปให้มันดูนะครับ สินค้าไม่ได้ตรงปกนะครับ ไอ้จุดรับแสงอยู่ตรงไหนครับ <laughs> จุดรับแสงอยู่ไหน <laughs> โอ้ อย่างนี้ไปซื้อตลาดนัดก็ได้ 20 บาทก็มีเนี่ย แบบเนี้ย สำเพ็งก็ สำเพ็งนี่ขายเป็นโหลๆเลยอย่างเงี้ย หลอกลวงกันนะครับ โอเคครับ คือแว่นได้จริง แต่ว่ามันไม่ใช่แว่นที่มีไอ้จุดรับแสงที่แบบว่าพอเข้าที่มืดแล้วมันจะสว่างนะฮะ เข้าออกที่สว่างแล้วมันจะมืด ไม่ใช่นะครับ นี่ก็แค่แว่นดำธรรมดานะครับ ที่ขายกันอยู่ไม่กี่สิบบาทนี่เองนะครับ นะครับ